เราไม่มีทางเตะบอลเก่งเท่า messi ได้แต่ทุกคนยังมีโอกาสที่จะเป็นคนดีกว่าเขาได้และต่อให้คือตอนนี้ messi สุดยอดมากเป็นห้วงเวลาที่ดีที่สุดของตัวรุกอาร์เจนติเนียนนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่งพาทีมชาติอาร์เจนชนะโครเอเชียเมื่อเช้านี้ 3-0 เข้าสู่รอบชิงฟุตบอลโลกและ messi เป็นคนที่ได้รับรางวัล Player of the Match หรือว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมรอบแบ่งกลุ่มมี 3 16 8 รอง 6 นัด messi ได้ไปถึง 4 ครั้งนะครับฉะนั้นความสำเร็จ messi คงมีคนพูดถึงเยอะแยะแล้วแต่ผมอยากจะพูดถึงจุดที่ เขาสามารถที่จะเก่งกว่านี้ได้อีกในแง่ในฝีเท้า แต่บางครั้งใน การกระทำเนี่ยมันยังปังกว่านี้ได้คือในเกมฮอลแลนด์ในรอบ8ทีมสุดท้ายที่มีใบเหลืองใบแดงรวมกันเกือบ20ใบแล้วก็ทางด้านของ messi เองนั้นมีไปทำท่ายั่วยุจะไปมีเรื่องกับโค้ชของฮอลแลนด์เพราะว่าแบบเฮ้ยคุณมาหยามผมก่อนเกมว่าผมไม่ได้ช่วยทีมเยอะผมดักไม่ยากอะไรขนาดนั้นคือจริงๆเนี่ยเขาบอกการแก้แค้นที่ดีที่สุดก็คือชนะ นะครับจริงๆมันมีคำว่าบอลแพ้คนไม่แพ้ก็คือแพ้เสร็จแล้วก็ไปโวยวายแต่ messi จริงๆเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้นัดที่ชนะฮอลแลนด์มันเหมือนกับชนะแล้วคนก็ ไม่ยอมอ่ะ คือหลายคนบอกว่ามันจะสง่างามคือคุณชนะเขาแล้วคุณไม่จำเป็นต้องไป กวนโค้ชของฮอลแลนด์คุณไม่จำเป็นต้องไปไล่ของผู้เล่นของฮอลแลนด์ซึ่งข่าวก็มีอยู่สองฟากฟากหนึ่งก็บอกว่าฮอลแลนด์อยากจะเข้าไปจับมือแต่ messi บอกตลอดเกมมึงกวนตีนกูไม่อยากจับกับมึงนะครับบางพวกก็บอกว่าไม่รู้ว่านักบอลฮอลแลนด์จะเข้าไปหาเรื่อง messi ตอนให้สัมภาษณ์อยู่หรือเปล่าเพื่อนร่วมทีมก็เลยต้องเอามากันกันซึ่งมันจบไม่สวยมันไม่เหมือนมวยไทยที่เวลาจบเกมเสร็จทุกคนต้องมากอดกันแต่ของ messi เหมือนกับว่า มึงว่ากูใช่ไหมเดี๋ยวต่อให้กูจะแพ้หรือกูชนะกูกับมึงก็มีเรื่องกันซึ่งหลายคนบอกว่า มันน่าจะสง่างามกว่านี้ได้ฉะนั้นก็ต้องรอดูนะครับว่า messi ซึ่งในรอบโครเอเชียไม่ค่อยมีปัญหาอะไรรอบชิงเนี่ยแหละครับน่าสนใจว่าจะเป็นอย่างไรแต่ ถ้า messi ได้แชมป์ฟุตบอลโลกครั้งนี้พูดได้เลยครับว่าเขาเหนือกว่าดิเอโกมาราโดน่าพูดได้เลยครับว่าเขาเหนือกว่าคริสเตียโนโรนัลโด
แล้วถ้าไม่ได้อะคะ
คือทุกคน ฝั่งที่ไม่ชอบ messi ก็จะบอกมาราโดน่าได้แชมป์บอลโลกปี 1986 คริสเตียโนโรนัลโดซึ่งทีมชาติไม่แข็งแกร่งเท่าอาร์เจนก็สามารถพาโปรตุเกสหรือโปรตุเกสเป็นแชมป์บอลยูโรทวีปยุโรป ฉะนั้นถ้า messi ไม่ได้ ก็ยังมีคนบอกสู้มาราโดน่าไม่ได้สู้โรนัลโดไม่แต่ถ้าเกิดได้มันจะเป็นการตอกย้ำเคสของเขาให้เขาสามารถพูดว่าเขาเป็นได้เพราะเขาได้เป็นแชมป์ฟุตบอลโลกในฟุตบอลโลกซึ่ง unpredictable หรือมีสิ่งที่พลิกล็อกทีมเล็กชนะทีมใหญ่มากที่สุดผมว่าแชมป์บอลโลกปีนี้จะเป็นแชมป์บอลโลกที่ผมว่ายากที่สุดเพราะว่ามาตรฐานของทุกทีมเนี่ย มันขึ้นมาแล้วผมคิดว่า messi น่าจะทำได้เพราะเขาพูดจัดไป16ครั้ง
แล้วคืนนี้ใครจะชนะ
ผมไม่อยากจะบอกว่าใครชนะแต่ผมเชียร์โมร็อกโก
อ่า
คือฝรั่งเศสเคยได้แชมป์แล้ว อาร์เจนเคยได้แล้วผมชอบ ทีมที่ยังไม่เคย ความเท่าเทียม แล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้เจอผมได้นะครับ 5:45 PPTV ช่อง36จ้า messi เบาได้เบา แรงแค่ในสนามพอนะจ๊ะ